ปวดข่าวปวดหลังเมื่อตัวเจ็บข้อทำยังไงดีคะใครที่มีอาการอย่างนี้ทราบดีว่าเป็นแล้วต้องทุกทรมานกับการใช้ชีวิตประจำวันขนาดไหนทำให้เสียคุณภาพชีวิตแถมวิธีการรักษาก็ยากจนหลายคนเรียกว่าเป็นโรคเวรโรคกรรมแต่จริงๆแล้วโรคนี้เกิดจากสาเหตุอะไรป้องกันอย่างไรและเป็นแล้วมีทางแก้ไขโดยไม่ต้องพึ่งยาได้หรือไม่วันนี้มีคาตอบค่ะ เริ่มจากการมาดูกันว่าพฤติกรรมแบบใดเป็นตัวเร่งให้ข้อต่างๆตามร่างกายของคุณเสื่อมลงจนต้องกลายเป็นโรคข้อเสื่อมไปฟังกันค่ะพฤติกรรมบางอย่างของเราในกิจกรรมประจําวันนี่เองล่ะค่ะคุณผู้ชมที่ส่งผลใหข้ข้อต้องรับแรงกดมากจนเกินไปกลายเป็นโรคข้อเสื่อมได้ไม่ว่าจะเป็นการนั่งคุกเข่านั่งขาสมาดเป็นเวลานาน,าน,านการใส่รองเท้าส้นสูงยืนหรือเดินานานๆการนั่งทํางานในอุิยาบถเดิมๆไม่มีการเคลื่อนไหว นอกจากนี้สาเหตุที่เร่งให้เกิดโรคข้อเสื่อมไม่ใช่แค่พฤติกรรมการใช้ชีวิตของคุณเท่านั้นนะคะแต่ยังมีปัจจัยอื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นภาวะความอ้วนเป็นโรคเบาหวานโรคข้ออักเสบรูมาตอยหรือแม้แต่การเคยประสบอุบัติเหตุบริเวณข้อมาก่อนค่ะและจากสถิติการป่วยด้วยโรคข้อเสื่อมที่นับวันจะเพิ่มสูงขึ้นโดยพบว่าผู้ที่ป่วยเป็นโรคนี้ไม่ใช่แค่คนวัย40ปีหรือผู้ที่กำลังเข้าสู่วัยทองเท่านั้นนะคะ แต่หนุ่มๆสาวๆที่ไม่ดูแลสุขภาพใช้ชีวิตในรูปแบบเดิมๆกับพฤติกรรมเสี่ยงก็มีโอกาสจะเป็นโรคข้อเสื่อมได้เช่นกันแม้วัยจะห่างไกลาการเป็นโรคนี้ก็ตามค่ะวิธีการสังเกตอาการของโรคข้อเสื่อมเริ่มจากอาการปวดข้อที่ประสบปัญหาก่อนซึ่งโดยส่วนใหญ่มักจะมีอาการข้อตึงในตอนเช้าและมักจะมีอาการปวดในช่วงออกกำลัง เมื่อขยับข้อจะเกิดเสียงกระดูกเสียดสีกันหลังจากนั้นข้อจะบวมโตขึ้นเนื่องจากมีการสร้างกระดูกอ่อนเอ็นและเนื้อเยื่อเพิ่มขึ้นรวมถึงกล้ามเนื้อรอบข้อก็จะอ่อนแรงค่ะหากเป็นโรคข้อเสื่อมแล้วรักษาอย่างไรการรักษาโรคข้อเสื่อมในปัจจุบันทาได้หลายวิธีตั้งแต่การทากายภาพบําบัดการใช้ยาสเตียรอยด์การผ่าตัดเปลี่ยนข้อ ซึ่งแต่และว,วิธีล้วนมีค่าใช้ใจ่ายสูงมีผลข้างเคียงในระยะยาวและนะับเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุจึงทำให้การรักษาโรคข้อเสื่อมไม่ได้ผลเท่าที่ควรค่ะมีทางเลือกอื่นที่ได้ผลและปลอดภัยกว่าหรือไม่คำตอบคือมีค่ะเป็นเรื่องน่ายินดีที่ทุกวันนี้วิวัฒนาการของธรรมชาติบำบัดทำให้ผู้ที่ประสบปัญหาโรคกระดูกและข้อเสื่อมมีทางออกที่ปลอดภัยกว่ามีปัญหาข้อเข่าเสื่อมและอักเสบนะครับ ก็เกิดขึ้นจากการที่ไม่ได้ขาวเนี่ยหลัง่งสารสตัวมากเกินไปคือ tnf alpha interleukin 6และ interleukin 1ิ 17, นะครับมันก็ทำให้เกิดอาการอักเสบตามข้อต่างๆผู้ที่ใช้แคปซูลของเราเช้า2แคปซูลก่อนนอน2แคปซูลก็จะพบว่าจะมีการหลัง่งสาร3ตัวนี้ลดลงอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นอาการอักเสบจึงลดลงอย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ครับสิ่งที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ยเป็นพืชห้าชนิดคือบังคุดเงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบกบกนะครับเมื่อเราสกัดสารเหล่านี้ออกมาแล้วสารสกรัดเหล่านี้มีคุณสมบัติในการสร้างมวลกระดูกอ่อนนะฮะซึ่งสามารถอยู่ในระหว่างชั้นของกระดูกที่มันเสียดสีกันเพราะอาการเสียดสีกันมันก็ถูกยับยั้งโดยกระดูกอ่อนซึ่งเปียบเสมือนฟองน้ำอยู่ด้วยนะครับ อาการปวดเหล่านั้นจึงหายไปจากการที่มีการตอบรับการใช้งานวิจัยของแอปโก้ Go, ในการดูแลข้อเข่าเสื่อมเป็นจำนวนมากเมื่อเร็วๆนี้แอปโก้ App Go, จึงได้จัดงานรวมพลคนเคยปวดเขา่าเข้าร่วมเล่าประสบการณ์ของความสุขที่ได้รับจากการคลายความทุกข์ของอาการปวดเขา่ามีผู้ให้ความสนใจเข้าร่วมงานกว่า300คน และมีผู้อาสามาเล่าประสบการณ์ของตัวเองถึง20คนในวันนี้เรามาฟังประสบการณ์ส่วนหนึ่งของท่านเหล่านี้กันครับทราบว่าเป็นข้อเข่าเสื่อมเพราะอะไรฮะมัน,ม,นมันปวดค่ะมันเจ็บขับรถก็เจ็บโอ้ขับรถก็เจ็บบางครั้งปวดมากเวลาเมื่อก่อนมันจะเป็นมันไม่ใช่แส,แสดงว่าเจ็บนี่ไม่ใช่เข่ามันมาถึงต้นขาเลยใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วไปหาหมอไหมครับ ไปค่ะคุณหมอบอกว่าคุณหมอบอกว่าน่าจะเป็นข้อเข่าเสื่อม,อมก็เอ็กซเรย์นะคะเอ็กซเรย์แล้วก็เป็นข้อเข่าเสื่อมจริงๆแล้วคุณหมอฟันธงไหมครับว่าจะรักษาอย่างไงให้หายก็เขาบอกว่าให้ออกกําลังกายตรงข้อเขาอ่านะคะเขาก็บอกวิธีมาแล้วก็ห้ามนั่งพับเพียบอะไรทั้งหลายหลย่ ที่เป็นสูตรของเขาเลยครับครับก็ปฏิบัติตามนั้นแล้วดีขึ้นนะคะก็ดีขึ้นบ้างดีขึ้นบ้างก็คือเลี่ยงอะไรที่มันจะทําลายข้อเข่าใช่เห็นบอกมีนิ้วข้อนิ้วอักเสบด้วยใช่ค่ะข้อนิ้วมืออักเสบเป็นค่ะคือตื่นเช้ามาเนี่ยมันจะแข็งมันจะกรรมจะแบนนี่จะลําบากมากอแต่ตอนนี้ไม่เป็นละค่ะไม่ล็อกแล้วว่างไม่ไม่เคยไปไม่ใช่เป็นนิ้วล็อกนะคะอ๋อมันแค่แข็งมันกังไม่สะดวกใช่ค่ะกางไม่สุด ใช่ค่ะแล้วเวลาจะกรรมก็คือปวดใช่ค่ะมันจะเจ็บมันจะเจ็บแต่ตอนนี้หายแล้วค่ะแล้วผมว่าอาจารย์สัมพันธ์เป็นคนแนะนําอาจารย์ใช่ค่ะว่าตอนตอนแรกเชื่อไหมฮะเชื่อไหมเหรอคะก็ไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้วค่ะก็ต้องเชื่อตุลาห้าเจ็ดที่รู้จักงานวิจัยของอาจารย์ใช่ค่ะก็พอได้ก็สั่งจากพ่อเนี่ยค่ะแล้วก็รีบทานเลยแล้วผลกี่วันรู้สึก ประมาณมาจะรู้สึกตรงข้อนิ้วม,มือก่อนครับข้อนิ้วม,มือประมาณสิบห้าวันนะคะดีขึ้นเลยไม่กลับมาเป็นอีกเลยจากวันนั้นจนถึงวันนี้ไม่เป็น<ช>อีกเลยนะไม่เป็นอีกเลยอ,อันนี้ยืนยันได้นะคะยืนยันได้เพราะว่านิ้วม,มือนี้ถ้าเจ็บไปเนี่ยมันมันทำงานก็ลำบากเดินก็เจ็บ หัวเขาก็เจ็บใช่ค่ะใช่ค่ะทำอะไรก็ไม่ได้นี่มันทรมานทรมานแล้วแล้วกับหัวเขาภายในเมื่อไหร่ถึงรู้สึกว่าหัวเขานี่ประมาณประมาณยี่สกว่าวันได้ไหมคะหลังจากที่ทานแล้วนะคะประมาณยี่สิบกว่าวันก็ดีขึ้นเรื่อยๆเดินได้มากขึ้นครับค่ะแล้วก็ตอนนั้นยังสอนอยู่ด้วยสอนค่ะตอนนี้ก็ยังสอนตอนนี้ก็ยังสอนคือยังไม่เกษียณว่าอย่างนั้น จากเดิมนี่คือเดินขึ้นเดินลงเดินขึ้นเดินลงก็ปกติทุกวันนี้ก็ต้องขึ้นไปชั้นสองครับค่ะแต่ความรู้สึกมันต่างกันต่างค่ะเดินขึ้นปกติแล้วที่สําคัญที่ผ่านมาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาประมาณวันที่สี่ค่ะพานักศึกกษาัเรียนไปท่านศึกษาส่วนน้องนูตก็ต้องเดินค่ะและที่สําคัญกว่านั้นก็เข้าห้องน้ําไปเจอห้องน้ําแบบยองยองโอ้โหนั่งได้ค่ะ ทดลองตัวเองด้วยใช่ตอนแรกจะเข้าหรือไม่เข้าดีก็เอาเข้าดีว่ะทดสอบตัวเองปรากฏว่านั่งได้สุดเต็มร้อยขึ้นเองโดยไม่ต้องมีอะไรเกาะเลยนี่ยืนยันได้โอ้โหยอดเยี่ยมเลยจริงๆค่ะทาอะไรได้เดินได้ไกลได้มากขึ้นครับดีกว่าแข็งแรงขึ้นไหมแข็งแรงครับแข็งแรงขึ้นด้วยนะครับแม่ก็น่ายินดีมากครับขอบคุณมากครับคุณสุภาพรครับรู้ตัว หรือทราบผลการวินิจฉัยของคุณหมอว่าเป็นข้อเข่าเสื่อมเมื่ออายุเท่าไหร่อายุประมาณยังไม่ถึง50นะคะออันนี้ป่วยนานนะครับเพราะว่ารักษาจากโรงพยาบาลแผนปัจจุบันนะคะประมาณ3ปีค่ะตอนที่เริ่มเจ็บแล้วคุณภาพชีวิตเป็นยังไงฮะทรมานคะ่ะเวลานั่งเราก็ปวดนอนก็ปวดแล้วกลางคืนจะเป็นตะคิวทั้งสองข้างหรือข้างสองข้างคะ่ะสองข้างเลย คุณหมอคุณหมอบอกว่าเสื่อมรุนแรงแค่ไหนไหมครก็กระดูกบางบางมากค่ะเกือบจะต้องผ่าเขาเ,เพราะว่าจะ,จะต้องผ่าค่ะและ้วรับปวดนะฮะปวดแล้วก็บวมสองข้างนี่ก็จะห้อยลงไปเลยอืนะคะแล้วมันจะร้อนเผาๆในกระดูกแลก้วก็ที่ขาสองข้างหัวเข่าสองข้างเนี่ยค่ะครับ แล้วใช้อะไรในการช่วยประคองในการที่จะต้องเดินเหินหรือว่าใช้ชีวิตอ๋อไม่ประคองค่ะไปพบแพทย์ทำไมตอนนั้นไม่ตัดสินใจผ่าเปลี่ยนซะอ๋อดิฉันไม่กล้าเพราะว่าเห็นรุ่นพี่เขาไปผ่าแล้วเขาไม่ได้หายขาดนะคะเวลาเราไปเราจะเจอก็จะคุยนะคะชอบคุยหาประสบการณ์ว่าผ่าแล้วดีขึ้นไหมคะคือพูดง่ายๆก็มีการศึกษาใช่ค่ะมีการสอบถามสอบถามจากผู้ที่มีประสบการณ์มาแล้วค่ะ สรุปว่าไม่ตัดสินใจจะผ่าตัดไม,ไม่แน่นอนไม่ทําแน่นอนเมื่อปี55ลูกสาวก็ไปค้นพบดูใน Google ดูใน YouTube เนี่ยค่ะครับ่ะก็เจอของอแอป,ปกโก้เนี่ยค่ะการวิจัยลูกก็เอามาให้นะคะผลงานวิจัยของอาจารย์ก็ทานไปหนึ่งอาทิตย์ หยุดยาแผนปัจจุบันทุกอย่างหมดเลยค่ะโอหนึง uh ่ง huh. อาทิตย์ผ่านไปที่ฉันก็หายปวดหายบวมแล้วก็ดีขึ้นดีขึ้นนะคะสิบหวันจากที่ได้สัมผัสงานวิจัยของโอเปอเรชั่นบ <Beam, S 2> ิมดีขึ้นเลยเหรอฮะดีขึ้นค่ะอันนี้เป็นความเป็นจริงนะคะสามารถเดินหรือว่าเดินก็สบายค่ะไม่ปวดแล้วก็ไม่บวมะะออกกําลังได้ไหมฮะออกกําลังก็ได้แต่เราต้องทําตาม ตามวัยของเรานะคะไม่ไหักโหมนะคะคือทําตามวัยค่ะยืนในเวลานานยืนได้ไปวัดไปวาไไปด้นั่งพระเพียบได้พระเพียบได้โอ้โหเยี่ยมเลยครั้งสุดท้ายนะคะทอดพระป่าก้าวรับเมื่อเดือนสิงหาก้าววัดก็จะต้องถีถีถีก้าวัดต้องต่อกันนะฮะขึ้นลงรถขึ้นลงรถสบายค่ะ ไม่ต้องมีใครมาพยุงไม่ต้องไม่ต้องโอ้ยสบายเลยนะถือว่าคุณภาพชีวิตดีกว่าเดิมไหมฮะดีค่ะแล้วก็หนึ่งปีเราจะต้องตรวจสุขภาพหนึ่งครั้งนะคะยังก็ต้องไปขอหมอว่าขอตรวจเลือดนะคะ LDLDS อะไรประมาณนี้ค่ะคุณหมอบอกว่าแถมไตให้อีกอย่างเพราะว่าคือจะต้องตรวจให้ครบเซตอ๋อตรวจไตด้วยค่าการทำงานของไตเป็นยังไงครับผลทุกอย่างดีหมด สมมดดูหมดเหมือนที่ของอาจารย์ว่าออ oh. งานอาจารย์งานวิจัยดิฉันทานไปแล้วคือเคืออนที่ความเป็นจริงทุกอย่างค,ค่ะว่าคุณภาพชีวิตเราดีเราไม่ป่วยเราไม่เวียนหัว hmm. คนสูงวัยขนาดนี้จะเจ็ดสิบแล้วเนาะตื่นมาไม่เคยเวียนหัวไม่เคยปวดหัวกน uh huh. ไม่เหนื่อยด้วย uh huh. ค่ะ ต้องถือว่าเป็นเป็นผู้สูงวัยที่ดูแลสุขภาพอย่างดีมีการตรวจสุขภาพเป็นประจำใช่แต่นีไตก็ปกติดีกติค่าเลือดปกติดีทุกอย่างดีทุกอย่างโอ้โหคุณหมอจึงบอกว่าเออผลเลือดของคุณป้าดีมากอืมแล้วปีหน้าหนึ่งปีพบแพทย์หนึ่งครั้งอ่ะใครอยากได้สุขภาพแบบนี้บ้างคะโอ้หนึ่งปีพบแพทย์แค่หนึ่งครั้งค่ะเริ่มสงสัยแล้วว่าทําไมแข็งแรงใช่ค่ะ คุณป้าไม่เป็นไรผลเลือดผลอะไรคุณป้าดีหมดทุกอย่างดีหมดหลังก็ไม่ปวดนะคะไตเราก็ปกตินี่ต้องบอกว่าเป็นคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าเดิมมากๆ่ากนะครับดีมากมากเลยค่ะครับผมขอบคุณคุณวิพามากครับขอบคุณมากครับมีตอนตอนแรกเลยนะครับคือผมลับรถลับมาลับบ้านนะครับแล้วก็ลงจากรถก้าวขาไม่ออกนะครับมันรู้สึกว่าปวดตรงพวกเข่าทั้งหมดเลย ทีนี้ผมก็ทนอยู่ทนอยู่จนกระทั่งว่ามันเจ็บปวดทนไม่ไหวก็ทางออกแฟนผมเป็นลูกบอกว่าพ่อไปโรงพยาบาลเถอะจะได้รู้ว่าเป็นอะไรแต่แล้วผมก็ไปโรงพยาบาลมานะครับผมไปพบมาสามหมอนะครับทีนี้หมอบอกว่าลักษณะ่างนี้ก็ตามฟิล์มเอ็กซเรย์บอกว่าเป็นโรคข้อข้อเสื่อมข้อเข่าเสื่อมค่ะ ทีนี้ผมก็ได้รับยาจากหมอก็คือว่ายาแก้ปวดยาคลายกล้ามเนื้อแล้วก็ยานวดครั้งหลังสุดผมไปโรงพยาบาลแล้วก็ไปเจอเพื่อนเพื่อนเขาบอกว่าอาการก็ดีขึ้นมากเพื่อนที่แนะนํานี่แสดงว่าเพื่อนมีอาการปวดข้อเหมือนกันปวดเข่าเหมือนกันแล้วไม่ใช่ครับยังไงคะพวกก็เป็นเบาหวานนะอ๋อเป็นเบาหวานอ่เป็นเบาหวานทีนี้ก็บอกว่าเนี่ยก็กิน ตัวนี้ไปนะครับ <c oughs> ก็บอกปัจจุบันนี้เขาเขาก็สบายแล้ว<ต>คือคือดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้วผมก็เลยมาเปิด <c oughs> เน็ตพอเปิดเน็ตเสร็จปั๊บอ่านดูในเน็ตแล้วก็รู้สึกว่าเออไม่มีไม่มีสารเคมีค <c oughs> ผมก็เลยโทรศัพท์สั่งซื้อเลยลักษณะการลุกการเดินของผมไปไหนยังไงก็เดี๋ยวนี้เดินห้างเดินอะไรก็สบายหมดอืเี่ครับคุณภาพชีวิตดีขึ้นคุณภาพชีวิตผมก็ตอนนี้ก็เดินเดินหัางได้ได้แล้ว สบ,บสบายใจแล้ว <c oughs> มีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่ชมอยู่ทางบ้านแล้วมีปัญหาตอนนี้รู้สึกปวดเข่าแล้วเริ่มเข้าขายข้อเข่าเสื่อมแล้วอยากจะฝากยังไงบ้างคะถ้าไม่เจอด้วยตัวเองผมก็ไม่เคยเชื่อทีนี้ผมอยากจะเชิญชวนนะเพื่อนผูงนะครับหรือว่าคนที่ได้ดูรายการนี้ <c oughs> นะครับโปรดตัดสินใจเถอะว่าประสบการณ์ที่ผมได้มาเนี่ยมันได้กับตัวผมเองแล้วมันดีขึ้นจริงๆ แล้วครับถ้าไม่เชื่อก็มาลองดูนะครับมาลองดูได้เลยก็เจ็บเจ็บเข่านะคะตั้งแต่ปีที่แล้วปีที่แล้วมีอาการเจ็บเข่านะคะเจ็บจนจนแบบเดินไม่ได้เลยค่ะไปออกไปไหนก็ไม่ได้ต้องอยู่กับบ้านเดินไปไหนก็ลําบากจากคนที่เคยเดินได้เป็นปกติถูกไหมคะอยู่ดีๆก็เจ็บขึ้นมาแล้วก็เดินไม่ได้เลยค่ะเจ็บเจ็บสลับกันบางทีก็เจ็บ ทั้งซ้ายทั้งขวาเจ็บน้อยเจ็บไปถึงเล่าไปถึงข้างหลังอไปถึงไหลอะไรก็ไปหาหมอค่ะก็คุณหมอว่าก็แพ้แพ้ยาเพราะว่าขาบวมเท้าบวมอ๋อคุณหมอให้ยาแก้ก็ให้ใครยาไข้เส้นยาแก้ปวดค่ะก็แพ้ยาขาบวมขาบวมตุยเลยอ๋อเวลานั่งรถ นั่งนั่งนะไม่ได้ขับนะฮนั่งกระแทกทีมเจ็บเจ็บหลังเจ็บมา้าเจ็บจนแบบทรมานนะคะรู้ชวนไปกินข้าวอย่างนี้บอกแม่ไม่ไปแม่ขออยู่บ้านเหอะเวลาขึ้นขึ้นข้างบนนะคะต้องต้องมือต้องคอยพยุงจับเสาจับราวไว้ใช่ค่ะค่อยๆก้าวเท้าก้าวเท้าก้าวเวลาลงมาเสียงก็ก็แกล้อะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วมาเริ่มสนใจตัวผลงานของอาจารย์ได้ยังไงคะค่ะเจอที่รายการนะคะดูทีวีอยู่ค่ะก็สนใจค่ะแล้วแฟนก็บอกอดีนะของอาจารย์นี่ดีนะครับค่ะมีอาการงานวิจัยรับรองค่ะก็เลยขับรถมาขับรถมาก็ยังเดินมาก็ยังเจ็บเท้านะคะเดินกระเพะกระเพกมาหาเป็นพี่เป็นเยอะนะต้องกิน กินไอ้นี <th implications> ่ด้ 1, 1> วยค่ะไอ้น้ำอ่ะน้ำมังคุดด้วยค่ะค่ะปรากฏว่าสามวันเอ้ทำไมเราแบบสบายอ่ะไปไหนอยากไปแล้วอะไรเงี้ยไปห้างไปอะไรก็อยากไปซื้อของสามวันนี่คือคุณภาพชีวิตดีขึ้นเลยเหรอคะข่าวะอ๋อก็ดีขึ้นเยอะเลยค่ะสามวันก็ดีขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ตอนนี้ก็ไปไหนมาไหนก็ปกติขับรถก็ได้ปกติแล้วคุณภาพชีวิตดีเป็นปกติแล้วดีมากเลยดีมากเลยค่ะ